คุณผู้ฟังเคยสงสัยไหมครับว่า บ้านร้างที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้ ข้างในบ้านเนี่ยมันว่างจริงๆอย่างที่เราคิดหรือเปล่า คืนนี้ผมมีเรื่องหนึ่งที่ได้ฟังมาจากรุ่นน้องคนหนึ่งครับ ผมขอเรียกเขาว่าคุณตีก็แล้วกัน เรื่องนี้มันเกิดขึ้นกับตัวเขาแล้วก็เพื่อนๆตอนที่ยังเรียนปีสุดท้ายกันอยู่เลย และมันก็เป็นประสบการณ์ที่เรียกว่าโอ้โห ติดตาคุณตีมาจนถึงทุกวันนี้เลยล่ะครับ มันทำให้เขาเชื่อแบบสุดใจเลยว่า บางทีที่เราเห็นว่ามันร้างจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ร้างก็ได้ และแค่เราไปอยากรู้เรื่องของเขามากไปหน่อย หรือไปล้ำเส้นอะไรที่เรามองไม่เห็นเข้า เราอาจจะได้เจอดีแบบจำไปจนวันตายเลยก็ได้นะ เอาละครับ ถ้าคุณผู้ฟังพร้อมแล้ว มาหาที่เงียบๆนั่งสบายๆเลยนะ แล้วเรามาย้อนเวลาไปพร้อมๆกัน กับเรื่องเล่าจากหมู่บ้านเล็กๆกลางหุบเขาที่จังหวัดระนองกันครับ เรื่องมันเริ่มเมื่อประมาณ ห้าถึงหก ปีก่อนนู้นเลย ตอนนั้นคุณตีกับเพื่อนอีกสามคนกำลังหัวหมุนกับการทำโปรเจกต์จบกันอยู่ พวกเขาต้องลงพื้นที่ไปเก็บข้อมูลเรื่องภูมิปัญญาชาวบ้าน ลองนึกภาพตามนะครับ การทอผ้าแบบโบราณ การทำยาสมุนไพรอะไรพวกนั้น ซึ่งก็แน่นอนว่าต้องไปฝังตัวอยู่กับชาวบ้านจริงๆ ตอนแรกก็เครียดกันเลยว่าจะไปที่ไหนกันดีนะ ไม่มีใครมี connection เลย แต่ว่าเหมือนโชคช่วยครับ อาจารย์ที่ปรึกษาแกก็ยื่นมือเข้ามาพอดี แกแนะนำหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในจังหวัดระนองนี่แหละครับ จังหวัดที่ขึ้นชื่อว่าฝนแปดแดดสี่ ป่าเขานี่แน่นสุดๆ อาจารย์บอกว่าแกมีเพื่อนเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่ที่นั่นพอดี เดี๋ยวจะโทรไปฝากฝังไว้ให้ พอได้ยินแบบนั้นคุณตีกับเพื่อนๆนี่โล่งอกกันเป็นแถวเลย เหมือนมีคนยกภูเขาออกจากอก ไม่ต้องไปตายเอาดาบหน้าแล้ว พอทุกอย่างลงตัวปุ๊บ ก็รีบแพ็คกระเป๋ากันเลยครับ ของใช้จำเป็นสำหรับสามวันสองคืน แล้วก็โดดขึ้นรถตู้ของมหาลัยมุ่งหน้าลงใต้กันทันที คุณตีเล่าให้ฟังว่าการเดินทางครั้งนั้นน่ะ ทั้งยาวแล้วก็ทั้งโหดเลยล่ะครับ ยิ่งขับลึกเข้าไปในตัวจังหวัดนะ ถนนก็ยิ่งเลี้ยวรถคดเคี้ยวไปตามไหล่เขาเลย สองข้างทางนี่มีแต่ป่าทึบๆ สลับกับสวนยางที่มองไปแบบว่าโอ้โห สุดลูกหูลูกตา บางช่วงสัญญาณโทรศัพท์ก็คือหายไปดื้อๆเลย มันให้ความรู้สึกเหมือนกับว่ากำลังจะหลุดไปอีกโลกหนึ่งที่ตัดขาดจากข้างนอกไปเลยอะครับ พอไปถึงจุดนัดในตัวอำเภอ ก็เจอคุณลุงใจดีคนหนึ่งขับรถกระบะเก่าๆมารอรับอยู่แล้ว ซึ่งเขาก็คือลุงผู้ใหญ่บ้านที่อาจารย์ติดต่อไว้ให้นั่นเอง แกเป็นคนกันเองมากเลยนะ ต้อนรับพวกคุณตีดีสุดๆ แล้วก็พาขึ้นรถกระบะฝ่าเข้าไปอีกพักใหญ่เลยกว่าจะถึงหมู่บ้าน หมู่บ้านนี้มันเงียบสงบจริงๆนะครับคุณผู้ฟัง บ้านแต่ละหลังเป็นบ้านไม้เรียบๆปลูกอยู่ห่างๆกันไป ท่ามกลางทุ่งนาป่าเขา บรรยากาศมันดีมาก ลุงผู้ใหญ่บ้านก็จัดแจงให้พวกเขาพักบ้านหลังนึง ซึ่งเป็นบ้านของแกเองนี่แหละ ที่ปลูกแยกเอาไว้ให้ญาติๆมาค้างเวลามาเยี่ยม พอเก็บของอะไรกันเสร็จ ลุงผู้ใหญ่บ้านก็อาสาพาเดินทัวร์รอบหมู่บ้าน แนะนำที่นู่นที่นี่ที่ต้องไปเก็บข้อมูล แต่ระหว่างที่กำลังเดินกันอยู่นั่นแหละครับ สายตาของคุณตีก็ดันเหลือบไปเห็นบ้านหลังหนึ่งที่มันสะดุดตาแบบแปลกๆ คุณผู้ฟังลองนึกภาพตามนะ บ้านหลังนั้นมันตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับบ้านพักของพวกคุณตีเลย มีแค่ลานดินโล่งๆกับต้นมะขามโคตรใหญ่คั่นกลางอยู่ แต่สภาพบ้านนี่คือแบบคนละเรื่องกับบ้านหลังอื่นในหมู่บ้านเลยล่ะครับ มันเป็นบ้านไม้สองชั้นเก่าๆโทรมๆ หลังคาสังกะสีก็ผุเป็นรูโบ หน้าต่างไม้ก็หักพังโยเย ฝาบ้านนี่เรียกว่าแทบจะหลุดออกมาเป็นแผ่นๆอยู่แล้ว บรรยากาศรอบๆตัวบ้านมันดูอึมครึม วังเวง แล้วก็น่ากลัวแปลกๆ ทั้งๆที่ตอนนั้นมันยังกลางวันแสกๆอยู่เลยนะ ด้วยความที่อยากรู้อยากเห็น คุณตีก็เลยหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายรูปบ้านหลังนั้นเก็บเอาไว้ แล้วก็หันไปถามลุงผู้ใหญ่บ้านแบบซื่อๆเลยว่า ลุงครับ บ้านหลังนั้นมันมีประวัติอะไรหรือเปล่า คุณตีแกย้ำกับผมเลยนะว่า วินาทีที่เขาถามจบ รอยยิ้มของลุงผู้ใหญ่บ้านหายไปเลยครับคุณผู้ฟัง จากที่ดูใจดีใจดี หน้าแกเปลี่ยนเป็นเรียบเฉยในทันที แล้วก็ตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงที่จริงจังมากๆว่า อ๋อ บ้านร้างน่ะ ไม่มีใครอยู่มาเป็นสิบปีแล้ว แล้วแกก็เหมือนพูดรำพึงว่าด้วยเหตุผลบางอย่าง มันเลยรื้อไม่ได้ พอคุณตีจะอ้าปากถามต่อนะ ลุงผู้ใหญ่บ้านก็รีบตัดบทเลยว่า อย่าไปสนใจ อย่าไปยุ่งกับบ้านหลังนั้นเลย มันไม่ใช่เรื่องของเรา พอเจอท่าทีจริงจังของลุงเข้าไปแบบนั้น คุณตีก็เลยได้แต่เก็บความสงสัยไว้ในใจ ไม่กล้าถามอะไรต่ออีก ในกลุ่มเพื่อนของคุณตีเนี่ย มีอยู่คนนึงที่ผมขอเรียกเขาว่าคุณมนก็แล้วกันนะ คุณมนแกเป็นหนุ่มสายฮาสายปั่น ไม่ค่อยเชื่อเรื่องผีสางอะไรพวกนี้ พอได้ยินลุงพูดแบบนั้น แกก็เลยแซวคุณตีขำๆว่า แหม กลัวผีหรือไงเพื่อน บ้านเก่าแค่นี้เอง น่าเข้าไปเดินเล่นดูสักหน่อยนะเว้ย ซึ่งคุณตีกับเพื่อนอีกสองคนก็ได้แค่หัวเราะแฮ่ๆ แล้วก็ปรามไปว่า อย่าไปปากดีท้าทายแบบนั้น เดี๋ยวจะได้เจอของจริงเข้า คืนแรกที่นั่นก็ผ่านไปแบบเพลียๆครับ พอกินข้าวเย็นบ้านลุงผู้ใหญ่เสร็จ ก็กลับมานอนสลบไสลกันหมด แต่แล้วช่วงดึกสงัด เวลาน่าจะประมาณตีสองได้ คุณตีก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา ตัวเขาได้ยินเสียงนกเค้าแมวร้องโหยหวนมาจากข้างนอก เสียงโฮกโฮกของมันดังลั่นไปหมดเลย คุณตี๋ที่โตมาในเมืองไม่เคยได้ยินเสียงนกเค้าแมวใกล้ขนาดนี้มาก่อน ตัวเขายอมรับเลยนะครับว่าเสียงมันโคตรจะหลอนประสาทเลย เขาเลยค่อยๆคลำหาแว่นมาใส่ แล้วก็ค่อยๆแง้มหน้าต่างมองออกไป ภาพที่เขาเห็นก็คือ มีนกเค้าแมวตัวเบ้อเริ่มเลยล่ะครับ เกาะนิ่งอยู่บนกิ่งมะขามยักษ์หน้าบ้านร้างหลังนั้น ดวงตาของมันสะท้อนแสงจันทร์เป็นประกายวาวโลดเลย มันร้องไม่หยุดเลยล่ะครับคุณผู้ฟัง แต่นั่นยังไม่ใช่สิ่งที่พีคที่สุดนะ ที่ลานดินหน้าบ้านร้างนั้นน่ะ คุณตี๋แกบอกว่าตัวแกเองเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มของผู้ชายคนหนึ่งกำลังเดินวนไปวนมาอยู่ เงานั้นมันดูเหมือนคนจริงๆเลยนะ เป็นผู้ชายรูปร่างโปร่ง ผมเผ้ายุ่งเหยิง ใส่เสื้อเชิ้ตเก่าๆ คุณตี๋แกพยายามเพ่งมองหน้า แต่ก็มองไม่ชัดเพราะว่ามันมืดเกินไป ในใจตอนนั้นก็คิดไปต่างๆนานาเลยว่าใครวะ มาทำอะไรดึกๆหน้าบ้านร้าง หรือจะเป็นคนในหมู่บ้าน แต่จังหวะที่นกเค้าแมวตัวนั้นร้องดังขึ้นมาอีกทีนึง เงาคนนั้นก็หยุดเดินกึก แล้วก็หันควับมาทางบ้านพักที่คุณตี๋อยู่แวบนึง ก่อนจะเดินหายวับเข้าไปในความมืดของตัวบ้านร้างไปเลย คุณตี๋เล่าว่าวินาทีนั้นเนี่ยแกช็อกมากเลยครับ รีบดึงหน้าต่างปิดดังปั้ง หัวใจนี่เต้นรัวเป็นกองชุดเลย เขาเลยรีบกลับไปนอนคลุมโปง ตัวสั่นไปหมด พยายามข่มตาหลับแล้วก็บอกกับตัวเองว่าสงสัยจะตาฝาดไปมั้ง หรืออาจจะเป็นคนจรจัดที่แอบเข้าไปอยู่ แต่ว่าลึกๆในใจแล้วมันก็ยังกลัวไม่หาย พอเช้าวันต่อมา คุณตี๋ก็เล่าเรื่องที่เจอเมื่อคืนให้กับเพื่อนฟัง ซึ่งแน่นอนครับ พอคุณมนฟังจบปุ๊บ ก็หัวเราะก๊ากออกมาเลย บอกว่าคุณตี๋คงฝันไป หรือไม่ก็คิดมากไปเองนั่นแหละ บ้านร้างแบบนั้นจะมีคนได้ยังไง ในเมื่อลุงผู้ใหญ่บ้านก็บอกเองว่าร้างมาเป็นสิบปีแล้ว เพื่อนอีกสองคนก็ดูจะคล้อยตามคุณมนนะ บอกว่าคุณตี๋อาจจะเพลียจากการเดินทาง ก็เลยตาฝาดไปเอง พอไม่มีใครเชื่อ คุณตี๋ก็เลยต้องเลยตามเลยไป แต่ภาพเงาผู้ชายคนนั้น มันก็ยังติดอยู่ในหัวเขาตลอดทั้งวันเลย วันที่สองนี้ผ่านไปเร็วมากครับ ทุกคนทำงานกันเต็มที่ สัมภาษณ์ชาวบ้าน ถ่ายรูป จดข้อมูล ทุกอย่างก็ดูราบรื่นดี จนกระทั่งคืนสุดท้ายที่จะได้อยู่ที่นั่น คืนนั้นแหละครับคุณผู้ฟัง เรื่องที่พีคที่สุดก็ได้เริ่มขึ้น ช่วงประมาณตีสาม คุณตี๋ตื่นขึ้นมาอีกแล้ว เพราะเสียงนกเค้าแมวเจ้าเดิม แต่คราวนี้เสียงมันดังแล้วก็โหยหวนกว่าคืนแรกเยอะเลย เพราะมันไม่ได้มาตัวเดียวแล้ว แต่มันมาถึงสองตัว กำลังร้องแข่งกันระงมไปหมด เสียงโฮ่โฮ่ของพวกมันนี่ โอ้โห ขนลุกเลยล่ะครับ คุณตี๋สะดุ้งสุดตัว เขามองไปที่หน้าต่างโดยอัตโนมัติ แล้วก็เห็นภาพนกเค้าแมวสองตัวกำลังบินวนไปวนมาอยู่รอบๆ ต้นมะขามใหญ่หน้าบ้านร้าง ท่าทางของพวกมันดูร้อนรนกระสับกระส่าย เหมือนกำลังจะเตือนอะไรบางอย่าง คุณตี๋รู้สึกปวดฉี่ขึ้นมา ก็เลยลุกจากที่นอนจะไปเข้าห้องน้ำ แต่จังหวะที่เขาลุกขึ้นนั่นเอง เขาก็เห็นว่าที่นอนของคุณมนมันว่างเปล่า เพื่อนเขาไม่ได้นอนอยู่ตรงนั้นแล้ว ตอนแรกก็คิดว่า เออ สงสัยมันไปเข้าห้องน้ำก่อน แต่พอเดินไปดูหน้าห้องน้ำ ประตูก็แง้มอยู่ ข้างในก็ว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่เลย วินาทีนั้นคุณตี๋บอกว่าใจหายวาบเลยล่ะครับคุณผู้ฟัง สัญชาตญาณมันบอกเลยว่าต้องมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นแน่ๆ เขารีบปลุกเพื่อนอีกสองคนที่ยังหลับปุ๋ยอยู่ให้ตื่น แล้วก็บอกว่าไอ้มนมันหายตัวไป สามคนรีบหากันให้วุ่นเลยล่ะครับ แต่ว่าก็ไม่เจอแม้แต่เงา คุณตี๋เลยลองโทรเข้ามือถือของคุณมนดู เสียงเรียกเข้ามันก็ดังมาจากข้างๆหมอน แสดงว่ามนไม่ได้เอามือถือไปด้วย ด้วยความร้อนใจแล้วก็เป็นห่วงเพื่อนสุดๆ คุณตี๋ตัดสินใจว่าต้องวิ่งไปหาลุงผู้ใหญ่บ้านแล้ว แต่จังหวะที่เขากำลังจะพรวดออกจากบ้านไปนั่นแหละ หางตาของเขาก็เหลือบไปเห็นเงาคนไหวๆ อยู่ตรงลานหน้าบ้านร้างหลังเดิมอีกครั้ง คุณตี๋คิดทันทีเลยว่าต้องเป็นคุณมนแน่ๆ เขาเลยตะโกนเรียกชื่อเพื่อนออกไปสุดเสียงว่าไอ้มน แล้วก็วิ่งตรงดิ่งเข้าไปในเขตบ้านร้างหลังนั้นทันทีโดยที่ไม่คิดอะไรเลย เพื่อนอีกสองคนที่วิ่งตามออกมา ก็พยายามตะโกนห้ามอยู่ข้างหลังนะ แต่ตอนนั้นคุณตี๋แกไม่ฟังอะไรแล้ว พอคุณตี๋วิ่งเข้าไปถึงลานหน้าบ้านร้าง เขากลับไม่เจอใครเลย มีแต่ความเงียบที่มันโคตรจะวังเวง กับกลิ่นอับชื้นที่โชยออกมาจากตัวบ้าน นกเค้าแมวสองตัวยังบินวนร้องอยู่เหนือหัวเขาไม่หยุดเลย คุณตี๋เงยหน้าขึ้นไปมองพวกมันอย่างหงุดหงิด แต่แล้วครับ เขาก็ต้องช็อกจนแทบจะล้มทั้งยืนเลยล่ะครับคุณผู้ฟัง เพราะภาพที่เขาเห็นอยู่ตรงหน้าก็คือ คุณมนเพื่อนของเขากำลังยืนนิ่งอยู่ที่ริมหน้าต่างบนชั้นสองของบ้านร้างหลังนั้น คุณผู้ฟังครับ แววตาของคุณมนตอนนั้นมันดูเหม่อลอย ว่างเปล่า ใบหน้านี่ไร้อารมณ์ความรู้สึกใดๆเลย มันไม่ใช่คุณมนคนเดิมที่พวกเขารู้จักเลยสักนิด คุณตี๋แกตะโกนเรียกชื่อเพื่อนซ้ำๆ แต่คุณมนก็ไม่ตอบสนองอะไรเลย ร่างของเขาค่อยๆหันหลังแล้วก็เดินเหมือนคนละเมอ หายเข้าไปในความมืดของห้องบนชั้นสอง คุณตี๋ไม่รอช้าแล้วครับตอนนั้น เขาวิ่งขึ้นบันไดบ้านไม้เก่าๆที่ผุพังอย่างไม่คิดชีวิต พอขึ้นไปถึงชั้นสอง เขาก็เห็นคุณมนกำลังยืนอยู่หน้าชั้นวางของไม้เก่าๆอันนึง ซึ่งมันดูผุแล้วก็เอียงเหมือนพร้อมจะล้มลงมาได้ทุกเมื่อ คุณมนค่อยๆยกมือทั้งสองข้างขึ้น เหมือนกำลังจะเอื้อมไปดึงหรือผลักอะไรบางอย่างบนชั้นวางนั้น คุณตี๋ตะโกนห้ามเพื่อนสุดเสียงว่าเฮ้ยอย่า แต่ดูเหมือนจะไม่ทันแล้ว ในเสี้ยววินาทีนั้นที่คุณมนกำลังจะแตะชั้นวางของนั่น คุณตี๋ตัดสินใจพุ่งเข้าไปกระแทกร่างของเพื่อนเต็มแรงเลย ทำให้คุณมนกระเด็นไปอีกทาง พอดีกับที่ชั้นวางของขนาดใหญ่นั้นมันล้มโครมลงมาพร้อมกับของหนักๆที่วางอยู่ เสียงดังสนั่นไปทั้งบ้านร้างเลยล่ะครับ ฝุ่นกับเศษไม้นี่ฟุ้งตลบไปหมด คุณมนที่โดนผลักก็ล้มลงไปกับพื้นแล้วก็สลบไปในทันที คุณตี๋รีบตะโกนเรียกเพื่อนอีกสองคนให้เข้ามาช่วย ทั้งสามคนก็ช่วยกันพยุงร่างที่หมดสติของคุณมนออกมาจากบ้านร้างอย่างทุลักทุเล ในเวลาเดียวกันนั้นเอง ลุงผู้ใหญ่บ้านที่ได้ยินเสียงดังโครมคราม ก็รีบวิ่งหน้าตาตื่นมาดู พอเห็นสภาพของคุณมน แกก็ช็อกไปเลยละครับ แล้วก็รีบบอกให้ทุกคนช่วยกันพาคุณมนไปที่อนามัยของหมู่บ้านทันที โชคยังดีครับคุณผู้ฟัง คุณมนมีแค่แผลถลอกกับรอยฟกช้ำ ไม่ได้เป็นอะไรมากนัก พอเช้ามาแกก็ฟื้น เขาดูงงๆแล้วก็กลัวมาก เขาเล่าว่าเมื่อคืนเขาตื่นมาเพราะได้ยินเสียงเหมือนคนเรียกชื่อเขาเบาๆที่หน้าบ้าน เขาคิดว่าเป็นเสียงของคุณตี๋ ก็เลยเดินออกไปดู แต่พอออกไปถึงลานหน้าบ้าน เขากลับเห็นเป็นเงาผู้ชายคนเดิมกับที่คุณตี๋เคยเล่านั่นแหละ กำลังยืนกวักมือเรียกให้เขาเดินเข้าไปในบ้านร้าง คุณมนบอกว่าเขารู้สึกเหมือนโดนสะกดจิตให้เดินตามเข้าไปแบบเบลอๆ ทุกอย่างมันมืดๆมัวๆเหมือนอยู่ในความฝัน เขาจำได้แค่ลางๆว่าผู้ชายคนนั้นพยายามจะพูดกับเขา ชวนให้เขามาอยู่ด้วยกันที่นี่ ก่อนที่ภาพทุกอย่างจะตัดไป ลุงผู้ใหญ่บ้านที่นั่งฟังอยู่ด้วยก็ทำหน้าเครียดมาก แกถอนหายใจยาวเลย แล้วในที่สุด แกก็ยอมเล่าความจริงทั้งหมดให้ฟัง ลุงผู้ใหญ่แกเล่าว่าเมื่อสักสิบกว่าปีก่อน บ้านหลังนี้เคยมีผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่านายชิดอาศัยอยู่ นายชิดเนี่ยติดการพนันงอมแงมจนเป็นหนี้ก้อนโต วันหนึ่งเจ้าหนี้บุกมาทวงเงินถึงบ้านแล้วก็ทะเลาะกัน นายชิดถูกเจ้าหนี้แทงจนเสียชีวิตคาบ้านหลังนั้นเลย ศพของเขาเน่าอยู่ในห้องนอนบนชั้นสองตั้งหลายวันกว่าจะมีคนมาเจอ ส่วนเจ้าหนี้ก็หนีไป คดีก็ยังปิดไม่ลงมาจนถึงทุกวันนี้ บ้านหลังนี้ก็เลยไม่มีใครกล้าเข้ามาแตะต้องอีกเลย ชาวบ้านแถวนั้นก็ลือกันว่าวิญญาณของนายชิดยังคงวนเวียนอยู่ที่บ้านหลังนี้ไม่ไปไหน บางคืนก็มีคนเห็นเงาเขาเดินไปเดินมาในบ้าน เด็กๆที่ปั่นจักรยานผ่านตอนค่ำๆ ก็เคยเห็นเหมือนมีคนยืนมองลงมาจากหน้าต่างชั้นสอง ทุกคนต่างก็กลัว แล้วก็ไม่มีใครกล้ายุ่งกับบ้านหลังนี้อีก ลุงผู้ใหญ่บ้านก็ขอโทษขอโพยพวกคุณตี๋เป็นการใหญ่เลย ที่ไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้ฟังตั้งแต่แรก เพราะแกคิดว่าพวกเขามาอยู่แค่แป๊บเดียว คงไม่เจออะไร แต่ก็ไม่คิดว่าคุณมนจะเผลอไปปากดี ท้าทายจนเกือบเกิดเรื่องร้ายแรงขึ้น พวกคุณตี๋ก็ไม่ได้โกรธอะไรลุงเลยนะครับ เพราะตลอดเวลาที่ผ่านมา ลุงก็ดูแลพวกเขาเป็นอย่างดี ก่อนที่จะกลับ พวกเขาเลยตัดสินใจทำบุญเล็กๆน้อยๆ จุดธูปวางดอกไม้ไว้ที่หน้าบ้านร้าง เพื่อเป็นการขอขมาดวงวิญญาณของนายชิด ที่อาจจะไปลบหลู่เข้าโดยไม่ได้ตั้งใจ เรื่องทั้งหมดก็จบลงตรงนั้นครับ โปรเจกต์ของคุณตี๋กับเพื่อนๆ ก็ผ่านไปได้ด้วยดี แต่ประสบการณ์ครั้งนั้น ก็ได้ทิ้งแผลในใจ และความทรงจำที่น่ากลัวไว้ให้พวกเขาทุกคน โดยเฉพาะกับคุณตี๋แล้วก็คุณมน คุณตี๋เชื่อว่านกเขาแมวสองตัวที่มาร้องเตือนในคืนนั้น อาจจะเป็นสัญญาณจากเจ้าที่เจ้าทางที่พยายามจะมาบอกให้เขารู้ถึงอันตราย และเข้าไปช่วยเพื่อนได้ทันเวลาพอดี และหลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น ทั้งคุณตี๋และคุณมนก็สัญญากับตัวเองเลยว่า จะไม่ไปลองของหรือว่าพูดจาท้าทายอะไรเกี่ยวกับสิ่งที่มองไม่เห็นอีกเลยตลอดชีวิต เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ฟัง เรื่องของคุณตี๋ที่ผมเอามาเล่าให้ฟังในคืนนี้ มันเป็นเครื่องเตือนใจเราได้ดีเลยนะครับว่า เวลาที่เราไปในที่ที่เราไม่คุ้นเคย การให้ความเคารพต่อสถานที่ และสิ่งที่อาจจะมีอยู่แต่ว่าเรามองไม่เห็น ก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะครับ เอาล่ะครับ สำหรับคืนนี้ ผมก็คงต้องขอลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดี สวัสดีครับ